สวัสดีครับ มาพบกันอีกสักหนึ่งคลิปนะฮะกับนี่ฮะ วันว่างๆนะฮะ ไม่ว่างหรือไม่ว่างไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ช่างตัดผมมาขายเงาะแล้วครับผม ตอนนี้เป็นภาพของการวิ่งส่งนะฮะเอ่อเงาะเดลิเวอรี่นะฮะบริการส่งความอร่อยถึงปากคุณนะครับ วันนี้เราวิ่งกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงประมาณตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วครับวิ่งส่งกับสิบเจ็ดออเดอร์นะฮะออเดอร์ละสามกิโลนะฮะเอาเลยบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเลยไปก่อน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ หมู่บ้านห้วยลาบนะครับเรามาส่งออเดอร์กันนี่ผ่านมาถึงประกาศห้วยลาบแล้วนะฮะ กับออเดอร์เงาะอร่อยอร่อยจากดงย่าปานะครับ นี่เรามาถึงที่หมู่บ้านห้วยลาบ มาแล้ว มาแล้ว แป๊บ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  แป๊บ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  แป๊บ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 
อ้าว อะไรวะ ยังหวนอยู่ตรงนี้เนี่ยวันแอบแบบว่าไป
เอา เอาแงะมาส่ง
หิวแล้วเนี่ย
นี่เรามาถึงแล้วถึงบ้านลูกค้าแล้ว
แล้ว
บ้านนี้สั่งไว้กี่โล
สาม
สามโลเดี๋ยว
ที่นกแก้วบอกว่าเอาสองโลแอบบอกว่าเอาสามโลไปเลยสามโลร้อยแบบเนี้ย
อ่ะไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่สองโลก็ได้เพราะมันมีถุงสองโลอยู่อ่านนึง
ก็มันจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็คืนตังค์ให้ไง <laughs> เพราะว่าไม่มันมีถุงละสามโลแต่สองโลก็มีแต่น้องแก้วว่านจะเอาสองโลใช่ไหม
อ๋อ เออ
แต่เมื่อวานยัดมันไปสามโล
เออสามก็สามเลยแหละโอเค
อ่า
งอไม่พอ
สรุปเอาสามหรือสอง
สามสาม
อ้าวถ้าเอาสามงั้นไม่ต้องแบ่ง
พี่แอมงอไม่พอขายไง
ไม่พอมันมันน้อยจัด
โอเค
เอ้ยไม่ใช่มันมีมาแค่ห้าสิบโล
แล้วบอกว่าส้มโอมีไม่ใช่เหรอบอกว่าเออถ้า
มีแบบเอาส้มโอด้วย
อ้าวถ้างั้นเอาไปเลย
บอกว่าส้มโอมีเอาสองลูก
ไม่ เขาเออเขาบอกใครสั่งส้มโอ
เอาลูกเดียวเหรอ
หนูหนูนั่นในไลน์ที่พี่แอม
เออเมื่อเมื่อกี้หาไม่เจอหาดูในไลน์ไม่เจอ
อ๋อ อ๋อนก
จะจะเอาใช่ไหมงั้นเอานี่ไปก่อนเพราะว่ามันมีอีกหลายลูก
ลูกละเท่าไหร่
อ่าเขาขายโลยี่สิบบาทแต่เนี่ยโลกว่าแต่เอาแค่ยี่สิบบาท
โอเค
เพราะว่าอันอันนี้มันติดมา
เออโอเค
โอเค
ก็ยังบอกนกแลบอกว่ามีส้มโอด้วยแม่บอกงั้นสั่งมาสองลูกบอกงี้บอกเออเอามาลูกเดียวก็ไม่เป็นไร
อ๋อไม่มันมีอีกแต่แต่เอาเอาลูกเดียวก่อน
อ๋อ เออโอเค
โอเคก็จ่ายค่าส้มโออีกยี่สิบบาท
โอเค
นี่นะฮะเรามาส่งกันที่หมู่บ้านห้วยลาบเลยนะครับมีบ้านปู่บ้านย่าเองอันนี้ บ้านนาลาบบ้านญาติพี่น้องกันนะฮะตระกูลนาคประเสริฐนะฮะ ลูกหลานปู่จรูญย่าสงวนนะฮะนี่บ้านปู่บ้านย่าอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งบ้านคริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์สั่งสามกิโล
อ่ะ
มา
เฮงเฮงรวยรวย
นี่ยี่สิบบาทขอบคุณครับช่วยเขาขาย
เออ
เอาสนุก <laughs> อ้าวแล้วน็อตไปร้านยัง
ไปแล้ว
เอาไปแล้วนะโอเค
ไปตั้งแต่สายแล้ว
ไปอันนี้ได้ค่าส้มโอมานะฮะนี่ยี่สิบบาท เดี๋ยวเหลือบ้านคริสโตเฟอร์ สามโล บึงบัว บ้านปากัดไอ้นอย อ้าวอีกสองถุงของใครวะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูในบิน อ่ะอันนี้แถมแถมแถม
ถ้าถ้าไม่มีเจ้าของก็ลองถามร้านค้านี่สิ
แถม ฮะแถม ไม่ได้มันมีออเดอร์อยู่แต่ตอนนี้กำลังงงอยู่ว่า
เขามีเจ้าของ ไม่รู้ใคร
ของใคร โอเค เดี๋ยวอันนี้อันนี้สองโล นี่สามสาม ยายอึ่งนั่นแหละยายอึ่งเรือสองโลละสั่งสาม โอเคไปต่อนะฮะไปต่อ ไปไปไปเดี๋ยวไปส่งบ้านคริสโตเฟอร์สามโล
เย้
อืม ว้ารถดิน โอเค เดี๋ยวเราเข้าซอยกันนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่บ้านห้วยลาบฮัลโหล ฮัลโหลเอาเงาะไหมครับ ช่างตัดผมขายเงาะจ้า <laughs> ไปส่งบ้านคริสโตเฟอร์ ไปไปอันนี้เรามาอยู่ที่ซอย ซอยซอยตาไซนะฮะมีแหล่งน้ำกับธรรมชาตินะครับดูนะครับเดี๋ยวใครจะเอาเรือมาพาย มาพายเรือกันได้นะฮะที่ซอยตาไซนะครับ นี่มีประปาหมู่บ้านด้วย เดี๋ยวเราจะไปส่งบ้านคริสโตเฟอร์กัน เออ อยู่กันเปล่าก็ไม่รู้ มาแล้ว ปึ๊บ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 คริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์ นี่บรรยากาศดีนะครับซอยห้วยลาบ มีใครอยู่ไหม ปิ๊บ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  หมากัดเปล่า มาแล้วมาแล้วนี่ ถ่ายคลิปมาด้วย ไม่ต้องมาเห่าเลย เอาแบตหมดหรือยังเนี่ยเอายังมา
ทำไมพ่อค้า
เรามา เรามาถึงบ้านคริสโตเฟอร์แล้วนะฮะจะเอาถุงไหนเลือกเลยครับผม
โอ้โห ถุงง่ายๆที่สุดแหละ
เอากาแฟด้วยไหม
โอ้ยมันมีกาแฟแถมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้สามโลนี่สามโลกว่ากว่า สามโลกับหนึ่งขีด
แบงค์พันมีทอนไหมน่ะ
อ่าไม่มีพี่ โอเคนะฮะนี่เรามาถึงบ้านคริสโตเฟอร์กันเลยที่ห้วยลาบเลยนะครับ นี่กับเงาะอร่อยอร่อยมาส่งถึงถึงที่นะฮะ อันนี้มาชมดอกไม้กันก่อน บ้านคริสโตเฟอร์มีดอกไม้สวยๆ คนสวยอยู่ไหนอะคนสวยอะ คนสวยมาดูดอกไม้สิ นี่ <coughs> นี่มาเที่ยวบ้านลูกค้านะครับ มีดอกไม้สวยๆกันเลย ปิ๊บปิ๊บ
งานการไม่ทำ เรียนออนไลน์เป็นไงบ้าง
<laughs> ออนไลน์
โอ้โหออนไลน์
<laughs> สนุกสนาน อ้าวพี่ครับ มีแถมมาให้หน่อยหนึ่ง
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับมา
ชอบไงปกติชอบอยู่แล้วไงเงาะ
ฮะอันนี้มันเป็นภูเขา อยู่บนภูเขา
อืม ชอบนะเพราะมันลูกเล็กแต่มันหูมันหวาน
เอ่อ อ่ามันจะกรอบๆดีโอเค
ใช่ใช่
พี่ไปต่อครับ
เดี๋ยวปีหน้าจะไม่ต้องซื้อแล้วนะเพราะว่าปลูกเอง
ขอบคุณ นะจะมี จะมีของเราเองใช่ไหม ไหนปลูกอะไรไปมั่งเนี่ย
ของเยอะแยะเลย
โอ้ ดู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 
ทุกอย่าง
อันนี้เดี๋ยวพื้นที่นี้ฮะ จะทำเป็นอะไรอะไรเขาเรียกอะไร
พวกหนองนา
โคกหนองนา นี่นะฮะ โคกหนองนาโมเดลนะครับ จะเกิดขึ้นที่หมู่บ้านห้วยลาบนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ทันทำเลยครับ ดูเหอะ เพียบเลยครับ มะขามเทศ โอ้ มีทุเรียนยัง
มีแล้ว
อ้าวทุเรียนมีแล้วด้วย
แต่ว่า
นี่
น่าจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
อ่า
นี่องุ่นนี่องุ่นนะแอม
ปลูกยากหน่อย เอ้ามีองุ่นด้วย
องุ่นได้กินแล้วนะ
มีองุ่นด้วยติดยัง
แต่ว่าตอนนี้หมดลูกหมดไปแล้วหมดไปแล้ว
อ้าวไม่ติดแล้ว เอาหมดไปแล้วเหรอ โอ้โห นี่หมาบ้านเดียวมีทุกอย่างเลยครับ นี่ฮะ อะไรนะเขาเรียกต้นอะไรนะ
เอ่อมะม่วงหาว
อะไรนะ มะโนมะนาวหาวมะนาวโห
มะม่วงที่มาตอนนั้นนะเยอะมากตอนนี้หมดแล้ว
เออ นี่นี่นี่นะฮะ นี่ที่ห้วยลาบมีดีนะครับผม ดู นี่มอนมอนเบอรี่
ตอนนั้นอะโวคาโดด้วยมีอะโวคาโดด้วย
มีมอนเบอรี่ มีอะโวคาโด โอ้โห มีไปหมดนะครับ บ้านเดียวครับ มีทุกอย่าง <laughs> ไปไปเราไปกันต่อนะฮะ
โอ้โหหมดเลยวันนี้
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไล่ ไม่รู้ของใครบ้างจำไม่ได้แล้ว
แค่ในตลาดนี่ก็
ครับ สนุกสนุกพี่
ใช่ใช่
แก้เซ็งแก้เซ็ง
ใช่
น่าเบื่อตอนเนี้ย ชีวิตน่าเบื่อหน่าย
ใช่ใช่ ขายเครื่องก่อน
เออ ไปไป
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ รอบนี้เขาได้มาห้าสิบโล
สด
แล้วก็มันเป็นต้นของเขาเองไงก็เลยได้ไม่เยอะ
อืม นี่ก็สั่งไอ้นี่กันเนี่ยมังคุดเดี๋ยวก็มาส่งเหมือนกัน
อ่า มังคุดใช่ไหมครับผม ดีแล้วพี่ ครับ ขอบคุณมากครับ ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ อือ วันนี้มาส่งบาร์คริสโตเฟอร์นะฮะสามกิโลนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะที่อุดหนุนกันนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านห้วยลาบนะครับ ก็บ้านห้วยลาบนี่ก็เป็นบ้านเกิดของผมเองนะฮะ แล้วก็ คนที่อยู่ในแถวนี้ก็คือญาติๆพี่น้องกันนะครับ คนรู้จักกันทั้งนั้นเลย ในพื้นที่นี้นะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวไปต่อกัน ปึ๊บ มีบัวสวยด้วย นี่มีแทงน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ นี่อา อาตัดหญ้าอยู่ <laughs> อาตัดหญ้าอยู่ โอเคอาปี้อาปี้อาปี้ กำลังดูแลพื้นที่นะฮะ ไปต่อ ไปแล้ว ไปแล้ว เงาะ ออเดอร์เต็มหมดแล้ว ไปไปไปต่อไปต่อ เดินทางก็ถนนลื่นๆหน่อยนะฮะช่วงนี้ ตะรวมตะรวม <laughs> ตะรวมห้วยลาบตะรวมห้วยลาบ <laughs> ไปไป อันนี้ก็เป็นพื้นที่หมู่บ้านห้วยลาบนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ในเขตของร้านตัดผมนี่เอง ไปลุยต่อ เดี๋ยวเราจะผ่านร้านตัดผมแล้วนะฮะ นี่อันนี้ร้านตัดผม <laughs> อันนี้ช่างไม่อยู่ช่างออกแว้น แป๊บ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  ฮัลโหล เงาะมาส่งแล้วจ้า <laughs> มาแล้ว มา นี่มาอีกหนึ่งบ้านนะฮะ เดี๋ยวก่อนต้องยกออกก่อน เดี๋ยวฝากไว้ให้ยอดด้วย เฮ้ยแวบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องแกะก่อน ของยอดสามโล
พี่แอมมีมีทอนไหมแบงค์พันอะ
แบงค์อะไรนะ
แบงค์พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มีสองโลสามโล นี่ไม่ใช่